สวัสดีค่ะนายอำเภอเพิ่นมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยว
พอดีสมุดนี้ก็ผมได้มาตั้งแต่
ก็จะมีการบันทึกใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ ก็ใครมาเยี่ยมเนาะก็เผื่อมีอะไรไปเราก็จะได้ติดต่อและสอบถามได้
เดี๋ยวอันนี้ขึ้นวันที่ใหม่นี่อ๋ออันนี้31อาจจะต้องขึ้นวันที่ใหม่ทุกวัน
ใช่ใช่ใช่ก็ให้อสมเราตีตารางไว้ให้ด้วยเนาะ เพิ่มเติมก็คืออาจจะ มันมีเบอร์โทรเนาะครั้งก่อน ก็เขียนชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทร ถ้ามีใครอะไรเป็น ก็จะได้ติดต่อโทรหาเขา เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับหัวหน้าส่วนราชการอะไรก็พอดีได้รับมอบหมายจากท่านนายอำเภอนะครับ หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติ การควบคุมโรคระดับอำเภอ จะมาให้คำแนะนำลุงพลและก็ สถานที่นี้นะครับ FC ถ้ามาที่นี่ก็อยากให้ดำเนินการตามมาตรการ ป้องกันโควิดนะครับก็คือสวมหน้ากากเนาะ มาจุดนี้ก็มา สแกนแล้วก็มาล้างมือเนาะแล้วก็
ลงจากรถใส่สวมมาเลย
ครับผมถูกต้องครับ
ลงจากรถเก็บมาเลย
แล้วก็ นั่งตรงนี้ก็เว้นระยะห่างนะครับ เพราะว่า คนทั่วประเทศทั่วโลกดูเราอยู่
ได้แมสพอไหมครับนี่พอใช่ไหมครับ
อยากได้อีกอยู่ค่ะ
ไม่พอก็เดี๋ยวจะมี หน่วยงานสนับสนุน
จัดมาครับจัดมาเลยครับจัดมาเลย
เอามาเลยค่ะไม่พอนี่มาก็หมดมาก็หมดก็ใช้ กรุณาลงจากรถแล้วก็ใส่แม็กมาเลยนะคะ
ครับครับ
ดูตลาดหน่อยไหมครับ
เดี๋ยวผมจะใบลงทะเบียนมาให้นะครับ
จ้าจ้า
ใครมาเยี่ยมกันลงชื่อเบอร์โทรไว้นะครับประธาน
แม่ค้าก็ใส่แมสอยู่นะครับทุกคน ขายดีไหมครับ
ขยาย
แพงสุดแล้วแพงแล้ว แพงแล้ว แพงโคตรแพงแล้ว เฮ็ดเด้อตรง50 บาท อันนี้ก็ร้อยอีก
ซุมอันนี้นะ50
รวมนะถุงละ50 บาท
ไทย
เฮ็ดเด้อ
รวม50
ถุงละ50 50 บาท
มาเลย
กินไปเฮ็ดไหลเขาเบื่อนะ ยันเบื่อ
บ่เบื่อคันสุกเฮ็ดให้สุก
โม่แล้วเขาก็ได้เลิกเอาที่หมดออกไปนะ
เฮ็ดให้สุกบ่มีเบื่อมีเมา
ได้แล้วได้แล้วบ่นี่นะ ได้แล้วบ่ แล้วถ้าจะบ่เอา เอาบ่เอา
เฮ็ดนะจ้าถุงละ50 บาท
ป่าเท่ากกอกพี่น้องประชาเขาก็เลย
เจ้าเวลาแล้ว
มาเบิ่งตลาดก่อนนะครับ ก็ลงมือใส่แบบ
จ้า อยู่เพื่อนลุงพล เออลงเพื่อนก่อน หน้าเพื่อนก่อน ยังเขาช่วงเขาไม่อาชีพแล้วคอยนำไม่ได้ภาษาที่นี่ไม่อาชีพก็จะมีนะไม่
ถุงละ100จ้าเฮ็ดไข่นะ มีแต่ดอกจุ่มๆมันจ้าถุงละ100จ้า
50 บาท
ถุงละ100จ้า50 บาท
50 บาทเห็ดรวม
เฮ็ดนาเล
อันนี้น้อย
เฮ็ดนาเล
รวม50
บาท
เออพอเด็กเอ็กโล
ครับใช่ใช่
อันแนว
เ
เมื่อต้มน้ำฮ้อนลงเลย ต้มเดือดแล้วเทลงเลยแล้วก็บัดมุสลาวน้ำเอาไม่ได้ล้างยา ง่าย บ่มุนบ่มุนบ่เปื่อยอีก ต้มน้ำให้เดือดแล้วเทลงเลย อันนี้มันเป็นเห็ดข่าในอันนี้ เห็ดข่าคือนี่นะเห็ดรวม เห็ดหวาน
เฮ็ดข่ากับเฮ็ดไข่นี่มันคนละอันบ่
เออ
ค่อยนั้นเข้าใจว่าอันเดียวกัน
พายเรือข้ามมานี่
มองเห็ดไปฝากแม่บ้านหน่อยไหมคะท่าน มาแล้วเนาะก็มองเห็ดไปฝากแม่บ้าน ค่ะ ช่วยชาวบ้านค่ะ
สรุปแล้วเห็ดไฟ เห็ดไฟเนี่ย
ถุงละ50
เห็ด
ผมว่าผมถามว่าเห็ดไฟ
เห็ดไข่เหรอ <laughs> ท่านก็ซื้อเลยเนาะค่ะ
เห็ดไฟ หมดจ้างเอาเห็ดไฟ
ผู้ใดซื้อกินแล้วผู้นั้นเป็นเจ้าของ
ซื้อไปฝากแม่บ้านแน่เนาะค่ะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ถ่ายเพิ่มอยู่ ลองไปคุยก่อน
ผู้ใหญ่ม่านนิ่ม
นายอำเภอเพิ่นมาเนาะค่ะ มาเบิ่ง <laughs>
มุกเฮากัน
อ๋ออสมเนาะค่ะ เพิ่นก็ลุ่มกันอยู่พุ่นแหละค่ะบัดนี้ อยู่แถวนี้เพิ่นบ่มีรถเทศบาลมาเก็บขยะบ่ค่ะ อยู่แถวนี้อ่ะบ่ลง
เทศบาลนี้
แต่ว่าที่เป็นรถเทศบาลที่แบบมาเก็บขยะไปทิ่มแบบนี้อะนะ
ผมก็บอก
อ๋อ
ปลัด ขยะมันเนี่ยก็มีถังมาตั้งเนาะ
ค่ะ มันต้องมีเนาะค่ะ อยากร้องขอแบบนี้นะคะถังขยะแบบนี้นะคะ แบบว่าเวลาอันแขกมาหลายนะเพื่อนน่ะย้ายไปแบบนี้นะคะ ก็เลยแบบว่ามันอยู่ในโลกโซเชียลตอนนี้นะเพื่อนก็อยากให้แบบว่า ขอถังขยะขอรถเทศบาลแบบนี้นะค่ะ ไว้พิจารณาเนี่ยเด้อค่ะ
เดียวกันโทรหาได้
พี่เป้ถามให้แล้วนะคะ สำหรับรถขยะและ รถเทศบาลที่จะมาเก็บขยะไปเนาะเพราะว่าเวลาแขกมาเนาะคะ ขวดน้ำอ่ะจะเยอะเนาะพอตอนเย็นมานะคะ ก็เหล่ายูทูบเบอร์ทุกคนนี่แหละค่ะ ช่วยกันเก็บนะคะ ช่วยกันเก็บช่วยกันกวาดนะคะ